สองตัวเลย
ปื้มสองตัวมาหามึง
โอ้โหสองตัว
อุ้ย ลองเปิดมาหาโลกกันเนี่ย
แจ้งอยู่ว่า บอนนี่อ่ะมันห้ามบอกห้ามทำเสียงดังแถวมันเนี่ยไม่งั้นไม่ได้ยิน
แล้วชิกา
ชิกามันก็บอกให้ย่อไอ้
แต่กูย่อลงเรียกมาหากูอ่ะ โอ้ย
ไม่ใช่กำเห็นมันจะต่ำ
ปื้มออกมาดิ
เปิดประตูมองหน่อย เปิดรูแมว
ว้าว อ้าว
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 อะไรอ่ะไม่ได้เหรอ
พูดอะไร
เป็นลม
เอามาดูด้วย
ไอ้ชิ
มันบอกว่ากูช็อกตาย นี่มารวมกันหมดเลยเนี่ยกูนั่งปั่นให้อยู่เว้ย
ไปหาเอาไปใส่เลย
อุ้ย
เฮ้ยเย้
ไอ้เหี้ยผ่านขึ้นเลขแล้วไอ้เหี้ยผ่านขึ้นเลขแล้ว
ไอ้เหี้ย
น่าเราแบบชนะ8%แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมี cutscene ด้วยมี cutscene ด้วย
ออกไม่ได้แน่เลยกูว่า
เล่นหลายคืนเนี่ย
ว้ายเฟดดี้มาแล้ว
เฮ้ยอะไร เฮ้ย animatronic ฟ็อกซี่น่าจะซ่อนได้เอ้ย
แอนิเมชั่นมาตอนนี้มีโอ
เฮ้ยมีโอนี่
เอ้ยมีโอลา
อยากดูอ่ะอยาก
ถ้าหลับ signature เลยอ่ะ
เฮ้ยตื่นว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ภาคสี่
ภาคสี่ภาคสี่
เออ
ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่ได้ภาคนี้
อย่าบอกนะมึงจะ jump scare
แต่ถ้าเล่นภาคสี่เราสบายนะเว้ยเราคนละมุมเลยนะ
โอ้โห
jump scare กูอ่ะอย่านะ
โอ้โหเสียง
สาวใช่เลยตาสาวนี่คือใช่เลยแล้วนะ
มีโอลูกทำไมมีโอตื่นที่เนี่ย
เจ็ดแม่ เออ
แล้วแม่งเสียงกระตุกด้วยแม่งตื้อ พอเราเล่นไปแล้วมันก็ง่ายไป
เฮ้ยมันอยู่หน้ากูนะ
หลังคนเล่นได้แม่ไม่ได้เก่งเฮียหรอก
เฮ้ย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 
ใครมาใครมาใครมาเฮีย
วันนี้วันนี้วันนี้
โอ้ยเฮียแม่ไปแล้วหนึ่ง
ไอ้จอบไอ้จอบไอ้เด็กเหี้ยไอ้จอบ
ไอ้เจ้าเมื่อกี้ไม่รู้ใครอีกคนนึงอ่ะมันอยู่ห้องข้างๆมันอยู่ตรงเดียวกลัวแม่งกรีดดังแก้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยใคร
ไอ้จอบไอ้เด็กเหี้ย
โคตรไวอ่ะวิ่งเลยใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยจอบไอ้สัตว์แม่งไม่ไล่ไอ้เหี้ยจอบกูเห็นแล้วกูหลงคนแรกเลย
ไม่ไล่ก้าว ไอ้ก้าวมึงดวงไม่ดีไอ้เหี้ย
เดือดกา เก้าเก้า
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
จอเพื่อน ใจร่มๆนะเพื่อน
กูอีกแล้วใครวิ่งตัด
ใจร่มๆนะจอ
ใครวิ่งตัดหน้ากูใครวิ่งตัดหน้ากู
โดนคนละเอียด
จอใจร่มๆนะเพื่อน
กูอยากจะถามว่าไอ้สองคนก่อนหน้ามันวิ่งมาหากูทำเหี้ยอะไร
ใจร่มๆนะจอเพื่อน
เฮ้ยชิก้าอยู่หน้าเราอ่ะชิก้าอยู่หน้าเรามึงเห็นปะ
ชิก้าเอาไอ้เหี้ยมีโอไปเหยียบไปที่ตัวชิก้า
ไอโอ เอ้ย ฉากสยองขวัญอันดับที่หนึ่ง
อุ้ยไข่ตัวรอ
อ่ะเรียบร้อย หูยไออู โอ้โห
รอดได้ไงเนี่ยโอ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
ใครมาใครโดนอะไรอีกอะ
กูไม่โดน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 
ไอ้น้ำไอ้น้ำไม่ไอ้เหี้ยไอ้นี่มา
คัพเค้กคัพเค้กคัพเค้ก
กูรอดกูรอด
ฝากใครล่างด้วยใครไม่รู้
เฮ้ยไฟไหนไฟฉายจีนไฟฉายจีน
รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จริงๆมันเอาแต่ของกูไปแม่งน้ำเบรกกูไอ้เหี้ย
โยคัพเค้กคัพเค้ก
โอ้โห
คัพเค้ก
ไอ้กูตาย
ที่เขาเห็นว่าไอ้นิวเห็นไหม
โอเคสวย
ไอ้ตาเป็นคนโดนลี่ไอ้เหี้ย
มัน
โอ้ยเหี้ยใครมา มันมาเหี้ย
เฟรดดี้มา
สองตัวสองตัว
โอ้สองตัว
ไอโอ
มิโอไอ้เหี้ย
ใครตายบอกว่า
เฮ้ย
ไอ้ปื้มเนี่ยไอ้ปื้มยังไงนะ ไม่มีโอด้วยอ่ะ
จิก้าได้โปรดอย่าทำ จิก้ามันกูจูบขาจิก้าเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้มันแกะมึงอยู่กันสามคนอ่ะซ้ายขวาเต็มกันหมดอ่ะแม่งรออีกสองคนไอ้เจ้าอยู่ตรงกลางไม่โดนเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยจำไอ้จำมึงโคตรดีไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยกูจูบขาจิก้าเว้ยกูขอร้องมันเว้ย
ใครมาน้ำฟองเสื้อกูไม่มาอีกแยะ เราอยู่ไหนวะกูลืม
มีถาวรไงกูโหดจัด
รอไปเยี่ยโรโบโรโบ พอมึงอ่ะพอมึง
เอาอีกแล้วกูนาทีชีวิตอีกแล้วนาทีชีวิตอีกแล้ว
เออเฮ้ย
นะเหี้ยกูรอดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เกือบตาย
ชนะชนะ
แค่ easy นะเนี่ย
กูแค่ไหน
ไอ้เหี้ยนี่ easy จริงป่าวะไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยคนที่มาเล่นในเมย์สามคนอ่ะเล่นยังไงวะ
เล่นอะไรอ่ะมันเล่นอะไร